สุดยอดอยู่แล้วไป
อย่าปล่อยเชือกมือซ้าย
ฝืด
ฝืดมากปล่อยมือก็
ใครจะปืนไหมล่ะ
ถอยถอยฝืด
ไม่ไหล
ถอย
มือซ้าย ไปเลยค่อยๆ
ปลอดภัยหนูปล่อย ปล่อยเชือกยังไงก็ไม่ร่วง
ไม่ร่วงอะ
ดึงออกดึงมือออกขวา
พยายามเอาเท้าลงไปก่อน
ถ้าเราจะได้มือจะได้
ถ้าหนูไม่เอาเท้าลงแอนตัวปุ๊บ
ใช่มันจะเสียวแค่
เท้าหนูจะขึ้นมาหัวจะลงไป
เรา ใช่ เราจะก้าวขาออกไปแค่นั้นเอง
ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
มาก่อนนี้อ่าถอยไป ไปไป
ค่อยๆฝั่ง
มันฝืดไงนักเรียน นักเรียนต้องปล่อย safe
มันต้องมีแรงแล้วด้วย
ก็ถอยดิ
ถอยถอยถอย
มือซ้ายอย่าปล่อย
ไงคุณธนากรชื่อเหมือนกันเลย
เดินไปเดินลงไป
ธนากรเหมือนกันเลยว่ะ
อ่ะไป
ไม่ดี
อย่าให้เสียชื่อครูไอ้นะ
เอาก้าวขาลงไปข้างหนึง
ดีอย่างนั้นแหละ แค่นั้นแหละ
มันต้องอย่างนี้
อีกข้างหนึง
อีกข้างหนึ่ง
ลงไปเลย
เหยียบเหยียบเป็นแบนอย่างนี้นะ
ก้าวขาลงไป safe เหมือนเดิม
ข้างหนึงเหยียบเลย
ดี
เอาก้าวมาฝั่งซ้ายหนึ่งก้าวฝั่งซ้ายเราฝั่งซ้ายเรา อีกก้าวหนึงอีกก้าวหนึงโอเคเอาขาตึง
คุกเข่าลงคุกเข่า
เอาต่อไปนะเอาปล่อยมือตามต่อไป
ค่อยๆปล่อย safe นักเรียนค่อยๆปล่อย
นี่นี่มือมือขวา
กางมือขวาออกไปดีค่อยๆโน้มตัวลง
ปล่อยสิมือเออ
โน้มตัวแล้วก็โน้มตัวลงไป
ไปทีละนิดทีละนิด ทีละนิด
ไป
มันฝืดไงนักเรียนต้องกางออกอีกครับ เออ นั่นแหละ
อ่ะเบรก
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมันจะ safe อ่าน
เอาปล่อย
เอาไว้ข้างหลังมือ
อ่ะทีละนิดทีละนิด
อีกหน่อยหนึงอีกหน่อยหนึง
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อีกหน่อยหนึงครับ อีกหน่อยหนึงเออนั่นแหละ
อ่ะเบรกเบรก
โอเคดีมาก
อ่ะเบรก
อ่ะพร้อมเอารายงาน
เห็นไหม อันนี้เบรกแล้วอยู่แล้วนะ
ครับผมนักศึกษาวิทยาทหารธนากรทัพเงินอ่ะแล้วมีอะไรบ้างนะฮะ ครับผมนักศึกษาวิทยาทหารธนากรทัพเงินระดับที่สองพร้อมที่จะรับการ
พร้อม ลงน้ำดิ่ง
ลงฐานดิ่งแล้วครับ
โอเคเอาพร้อมแล้วลง
ลงเลยครับ ลงเลย
ช้าช้าๆ
ก้าวขาไปข้างนึงเรียน
โอเค
โอเค ดีมากอีกข้างหนึ่ง
ไปอีกข้างหนึง
อีกข้างหนึ่งอึ๊บอ่า โดดเลย ค่อยๆปล่อย safe ค่อยๆปล่อย safe คลาย safe ออก
ขวามือขวานักเรียนดู
กลางมือขวาเลยนักเรียน
นักเรียนดู
มันฝืด
มือขวาดึงออก
กางมือขวาออกไปเลย
เออ
เออ เห็นไหมกางออกไปอีกเรียนไม่ต้องกลัว มันจะได้มันจะได้สนุก เออ ดี ดูแรงๆ
ไป
ทีออกไปเลยกาง safe ไปเยอะนักเรียนมันฝืดอยู่แล้ว
ถึงแล้วเลยใส่เลย